สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค ถึงคราวของ Elf กันบ้างนะครับ ก็มี Quest Elf พอดีนะครับ Request ก็เหมือนจะหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มาทำตาม Quest กันเลยนะครับ ซึ่ง Elf เราได้การ์ดใหม่อะไรมาบ้างนะครับ เราได้ใบแรกเลย Go นะครับ Sen Stormclaw Cat นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้ ถ้า combo เล่นการ์ดไปแล้ว2ใบ แล้วก็ลงตัวนี้ก็โวฟรีนะครับ Clash ก็จะให้เขา-2 -0 นะครับ Evo เอา Young Cat ขึ้นมือด้วย Young Cat เป็นการ์ดไล่ศูนย์นะครับ Young Cat ทำอะไรได้ครับ จบ turn ถ้าตัวนี้อยู่ในมือก็รีวิวแล้วก็มันก็จะได้บวก0บวก1ใส่ Random Ally Follower นะครับครับผม ก็โอเคเลยนะครับ เล่นเป็น tempo ได้ก็พอได้นะครับ โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าของจริงที่มาช่วย deck ที่เราจะเล่นกันจริงๆนะครับ ของจริงเลยก็คือใบนี้นะครับ Alberta the Autumn Blade นะครับ ดุจดังสายฟ้านะครับ ครับผม Storm พอโจมตีแล้วถ้าไม่ตาย Banish นะครับ พอ Banish แล้วเนี่ย พอเราเล่นการ์ด4ใบ ครั้งใน turn นะครับ ก็เรียกตัวมันออกมานะครับ แล้วตัวมันก็ Storm ตัวมันก็มี Storm นะครับ ก็สามารถที่จะโผล่มาตีหน้าเขาได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเล่น combo เยอะๆนะครับ ก็เข้ากับ Loxis ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เอามาเล่น Loxis กันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น meta นะครับ ตอนนี้ Elf tier 1นะครับ บอกเลยนะครับครับผม โดยที่ Alberta เนี่ยแหละทำให้มันเก่งขึ้นเยอะเลย เดิมมันก็เก่งมากอยู่แล้วนะครับผม ก็ไม่รู้นะครับจริง deck นี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็น Elf Queen กันนะครับ แต่ว่าผมอยากใส่การ์ดใหม่นะครับ ก็ตามนั้น ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบจริงๆจังๆนะครับ ใส่ Elf Queen นะครับ2ใบครับผม หรือใส่ใบเดียวแล้วก็เพิ่ม Warrior ก็ได้ครับผม โอเคทั้งนั้นสำหรับคลิปนี้ ตัว deck ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ใช่ <laughs> โอเค มาเลย ลุย
俗な顔つきだ。
パパ、ママ、ルナを守ってね。
อ้าว แล้วกูจะเอาใบยกออกทำไมเนี่ย โอ้ยนี่กูง่วงเลยจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย
よろしくね。
俺がフォレストレンジャーだ。
เล่นงี้แหละ
静かにしろ。
<laughs>
邪悪ある。
อือฮึ
風はそこに吹く。
私がサポートさせていただきます。怖いよ。
静かにしろ。
อืม
あなたの頑張り届いちゃった。
こちとら風来坊でね。
อือฮึ
卑怯な。
อืม
頑張ります。やあ。
เฮ้ยผมง่วงแล้วจริงๆอ่ะเนี่ย
風を止めるな。
ผมนึกว่าผมโวได้อ่ะ
最後にサービス。
คือแบบไม่ใช่แล้วอ่ะ
それ、怖いよ。
Search.
บ้าไปแล้ว
四つ字で鬼と出くわすぜ。晴れて楽しき人でなし。
อือฮึ เออ เหมือนเขาไม่รู้เทค
ごめんなさい。
เอางั้นเลยเหรอ อืม อะไร อะไรก็ไม่รู้
うちわの小槌の出番かな。
Search.
図が高い。
Search
お導きいたします。それ。
風を止めるな。
これで。怖いよ。
อือฮึ เอาละเล่นรั่วกันทั้งคู่ง่วงทั้งคู่ อะไรก็ไม่รู้
ゴブリンの婿、務まるかい？
いい骨だし。
อยู่ด้วยเว้ย
獲物発見、行くぞ。
อ่าฮะ
獲物発見、行くぞ。
อ่า อะไรยังไงวะ
無礼な。
ルナと遊ぼう。
いい巣穴作れるだろうね。こんなもんでしょう。
อือฮึ เฮ้ย
ガイド役、失格です。
許しを請え。
風を止めるな。
อือฮึ ตาหน้าเล่นอ๋อ อืม ไม่รู้แฮะ น่าจะพอปิดได้มั้งแต่ว่า ไม่ได้เล่นอเวต้าเลย <laughs> น่าจะปิดได้
我の復活を望んだか。
見せてあげる。
อือฮึ สรุปเล่นเป็น Aggro work กว่าใช่ไหม
風になりな。
ไป
ふん。
内場の小槌の出番かな。これで。
お楽しみの始まりですの。負けちゃったけど楽しかったな。
อืม โอ้ได้ซองด้วยดีจัง
野蛮、下劣、
ยาใบยาใบเดซึเนะ
愚か極まりない。
俗な顔つきだ。
我が一生は魂の一撃。
นี้ละกัน เฮ้ย มีอัลเบอร์ต้าด้วย มา
どうにかなる、なんとかなる。
อาริกามาลือ
たたえる権利をあげましょう。
ต้องทำไงวะ
降り注ぐ閃光、秋雨の散るのみ。
こんな
落ち葉のごとく。
感じ。
เฮ้ย มีอะไรมาให้เล่นหน่อยเถอะ
立ち向かうのみだ。
เฮ้ย ได้ เล่นได้
こんな感じ。
ถ้าเป็นแรมลูสใช่ไหม ถ้าแบบเนี้ย
たたえる権利をあげましょう。たたえる権利をあげましょう。
อุ้ย มันแบบบังคับ
その身を貫く。
กฎหมายบังคับรัก
ほうちゃん、慣れ慣れしいですよ。ありゃ
อือฮึ อืม
不毛、安地、フロンティアさ。ツタは寄られ、オープンアップだぜ。オープンアップだぜ。
อือฮึ Search
ついてこい。
ツタは寄られた。オープンアップだぜ。
มา
お楽しみの始まりですの。
降り注ぐ閃光、
นี่ดุจดังสายฟ้า
秋雨の舞。
ツタは寄られて、オープンアップだぜ。
散るのみ。落ち葉のごとく。
図が高い。
シェイクハンド、そこからだぜ。フラタニティ、離すなよ。
นี่แน่
オープンアップだぜ。
お楽しみの始まりですの。続くですの。
ツタは寄られた。
続くですの。
นี่แน่ ดุจดังสายฟ้าไงล่ะ โอ้โห ฮิว แต่มันฮิวแค่2นะ มันยังไม่
ラシアの竜、
อ๋อ
我が槍を見よ。
ต้องทำอย่างนี้ถึงจะไอ้นี่ได้
覚悟を決めろ。
我、
もう来たですの。
憂熱の穂先。
อุ้ย เดี๋ยวสิ ไม่ได้อยู่ดีว่ะ
こちとら風来坊でね。
お楽しみの始まりですの。
降り注ぐ閃光、秋雨の舞。
許しを請え。
風が風を止めるな。風になりな。
散るのみ、
透明なされし。
落ち葉のごとく。
อือฮึ ถ้าเขาไม่วอร์ดไม่ฮิวเราชนะได้ตาหน้า โอ้ย น่าเบื่อ ยังไงกับชีวิตดีอ่ะ เบื่อแล้ว
森の一斉を風靡する。
เอาเงี้ยแหละ
風を切る。風を切る。
ขออะไรดีๆมาหน่อย top deck มา
我が方向、真理を蹴散らす。
ไม่ใช่ละถ้าแบบนี้
ラシアの竜、我が槍を見よ。ブレークだ。
これまでだ。
我、竜熱の穂先。
ついてこいよ。
อ่ะ พอ
これが敗北の味。
นิดเดียวอ่ะ ขอแค่ไม่มีเทียแมทอีกใบหนึ่งอ่ะ
俗な顔つきだ。
戦わないといけないんですね。
นี่แล้วกัน
死体は資源。
มา เว้น turn 2ด้วยเว้ยคนเรา
私がサポートさせていただきます。
人里水産焼き尽くす。
まっさらな荒野を行こう。
それ。
俺がフォレストレンジャーだ。静かにしろ。
อือฮึ
いい骨だし。
โอ้ยมันลิงเกอร์โอ้ยเอาแล้วไอเวน เอาแล้ว
降り注ぐ閃光、秋雨の散るのみ。落ち葉のごとく。
冒険だ。
図が高い。
派手に決め、静かにしろ。
ついてこい。
ベーコンども、こっちだぞ。ベーコンども、こっちだぞ。ジェネレート9。
ああ、日が暮れる。
อืม ไม่รู้แฮะ อุ๊ย ได้ไหมวะ
俺がフォレストレンジャーだ。
お楽しみの始まりですの。
降り注ぐ閃光、
お楽しみの
秋雨の舞。
始まりですの。お楽しみの始まりですの。
ไม่รู้ละ ไม่สนละ มาเลย
派手に決めるとするか。
ขาดหนึ่งวะ
静かにしろ。
続くですの。
散るのみ。
続くですの。続くですの。
落ち葉のごとく。
ゼロが命じる。
อือฮึ
あ、来たですの。
卑怯な。
死体は資源。あ、来たですの。
まっさらな荒野を行こう。
内場の小槌の出番かな。これで。
โอ้โห พอดีเลย
私、
top deck ด้วย
負けちゃいました。
เออ เอาเถอะ ให้กูมั่งเถอะ <laughs> อืมนะถึงจะไม่ได้ลำ Loxis สวยๆ แต่ก็ไอ้ turn ที่ <laughs> แมวสามตัวนั่นก็เจ๋งดี ได้ดุดดัง
野蛮、下劣、
ได้เล่นดุดดังสายฟ้าด้วยโอเคแล้วล่ะอืม
愚か極まりない。
อืมจ้ะจ้ะจ้ะเชื่อยังว่าอัดดึกจริงๆ ผมไม่ว่างเลยอะถ้าก่อนหน้านี้อะ <laughs> จ้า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  จ้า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  โอเคก็คงประมาณนี้นะครับกับ deck นี้นะครับ เป็น Loxis Elf ซึ่งเราไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้เล่น Loxis เลยนะครับ แล้วก็มีใส่ Alberta นะครับดุจดังสายฟ้านะครับครับผมก็ มันก็ tier 1 นั่นแหละ แต่ว่าผมคงง่วงอ่ะนะครับ แล้วไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ นะครับ ก็มีเวลาอัดแค่ตอนนี้อ่ะมันก็ต้องทำแล้วแหละครับครับผมก็ ไม่เป็นไรก็หวังว่าคนดู ก็คงจะได้ ความบันเทิงบ้างนะกับ คลิปนี้นะครับ เพราะว่า <laughs> ก็ อะไรอ่ะ สละเวลานอนมาอัดอ่ะนะครับ ครับผมโอเค คือ deck มันเก่งแหละครับ แต่ว่ามันต้องมีสมาธิเล่นมากกว่านี้หน่อยครับผม โอเคครับ โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเคครับ ผมไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ